โอ้โห เฮ้ย ชูเฮียอะไรสามนิ้วเขากำลังเครียดกันอยู่
เครียดอะไรครับ
สามนิ้วนี่ชูไม่ได้
ชูได้
อันหมายความว่าไงสามนิ้ว
อยากจะบอกเจ้าภาพว่าตอนนี้เหล้าโซดาน้ำแข็งหลังเวทีแล้วก็ตีแดกหมดแล้ว
อ๋อ เธอไอ้เดไม่น้องนางงังไง
ครูเต้ย
สิมีใจให้ไอ้แน่บนนอ
ว้าว ครูเต้ย โอ้โหครูเต้ยพาเมียมาด้วยลืมเมียแล้วเฮ้ย แหม่รูปหล่อซะด้วย โอ้โห แหม่กูเกลียดท่าครูเต้ยจังเลย อ้าว ครูเต้ยครับ
ตะกล้องตะกล้อง
ทำไมครับ
ท่อนแรกขึ้นไงท่อนแรก
เฮ้ย เออ
ไอ้เฮียโดดซะตั้งนาน โอ้โหขอบคุณมากนะครับผม ทางเราทางครูเต้ยไม่คิดว่า พิธีการจะนานขนาดนี้ยุงกัดชิบหาย
ครับ
เมื่อ
แหม่
เมื่อกี้ที่นี่เขาบอก เขาบอกลิงเยอะ
ครับ
เผลอไปเยี่ยวแป๊บเดียว
เป็นไรครับ
ลิงจะมาเล่นกล้วยหอมเข้าสิ แล้วที่นี่น่ากลัวนะ
น่ากลัวยังไงครับ
ไปเยี่ยวไม่เจอลิงยังไม่พอ
ทำไมครับ
เจอหมาฝาแฝดด้วย
มาไอ้บ้าน้ำมันหมาติดแป้ง
เออกูยังไม่อธิบายมุกเลยอย่าเพิ่งตบสิ
เอาเหรอ
ขอบคุณโต๊ะจีนกันด้วยวันนี้โต๊ะจีนอร่อยอร่อยครับผมนะฮะ
ครับ ครับ
อาหารของโต๊ะจีนวันนี้บริสุทธิ์ทุกอย่าง
ทำไมครับ
อย่างเช่นหมูนี่หมู
ดูเป็นด้วย
หมูโต๊ะจีนเขาก็คัดแต่ของบริสุทธิ์มา
ครับ
เพราะก่อนจะเอามาเขาแหกตูดหมูดูก่อน
ไอ้จิ้มหายไปใช้นกเขา
ว่าเคยมีเพศสัมพันธ์มาหรือยัง
อ๋อ
ปลาเขานี่ปลาเขานี่เขาก็เอาปลาบริสุทธิ์มา
เป็นยังไงครับ ดูยังไงครับ
เขาแหกตูดปลาดูก่อน
ไอ้จิ้มหายเป็นนกเขาเลย
เด็กเสิร์ฟเขานี่เขาก็คัดมาเด็กเสิร์ฟ
โอ้โห ดูว่าบริสุทธิ์ดูยังไงเอ่ย
เขาแหกตูดเด็กเสิร์ฟดูก่อน
เฮ้ย จังไร
แล้วที่สำคัญวันนี้
ครับ
พอขึ้นมาเป็นพิธีการ
เป็นยังไงบ้าง
พิธีกรเขาก็คัดมา
บริสุทธิ์ด้วยดูยังไง
เขาแหกตูดพิธีกรดู
ไอ้บ้า
ไอ้บ้าทะลึ่งว่ะ
เออ
สำหรับวันนี้โต๊ะไหนขำยากเรามีของมาให้ โต๊ะไหนขำยากนะครับผมนะฮะ
เฮ้ย ไอ้จิ๊บหายเล่นมุกเสียคุกอีกแล้ว
เอาไปก่อนขำยากๆแบบนี้ และโต๊ะไหนขำยากเขาอีกมีของพิเศษมา
มีอีก รับรองขำแน่มีไอ้นี่ โอ้ย แหมดูเสียงกรี๊ดเชียว
พี่ชาย
ทำไมครับ
เลิกงานเอากันสักหน่อยไหม
เฮ้ย ไอ้บ้าผิดกฎหมาย
พี่อย่าเอาไปเลย
ทำไมครับ
ฝัดทั้งคืนหนีสองสามเอี่ยวไม่ได้เฮีย วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว
ครับ
มากับคนดังด้วย
โอ้โห
ลุงพลป้าแตนลุงพลป้าแตน ไอ้ลุงพล ว้าว ลุงพลกับป้าแตน
จัดให้ตรงนี้
โอ้โห ลุงพลลุงพล ร้องเพลงยอดฮิต
ของพลเองไม่ใช่ใคร สาวต้องคอยหลอกคอยอ้ายวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลุงพล โอ้ยเฮีย กับข้าวแขก จิบหายนี่อดอยากจากไหนลุงพล
มีสักสองร้อยไหมครับ
โอ้พอแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวเชิญฮะเดี๋ยวเชิญฮะ
ผิดพลาดทางการแสดงเล็กน้อยไม่เป็นไร
อ่ะฮะ
เริ่มใหม่ได้
เรียนเชิญลุงพลขึ้นมาก่อน
ผิดพลาดทางการแสดงเล็กน้อยไม่เป็นไรคุณผู้ชมจ๋า
ไม่เป็นไร
อาจารย์นักดนตรีต่อได้เลยลุงพลมีสปิริตพอ
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
จัดให้ตรงนี้แล้ว ว้า ทุกคนไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง
ว้าย โอ้โห เฮ้ย ชูเฮียอะไรสามนิ้วเขากำลังเครียดกันอยู่
เครียดอะไรครับ
สามนิ้วนี่ชูไม่ได้
ชูได้
อันหมายความว่าไงสามนิ้ว
อยากจะบอกเจ้าภาพว่าตอนนี้เหล้าโซดาน้ำแข็งหลังเวทีแล้วก็ตีแดกหมดแล้ว
ไอ้สัตว์ใจหายหมดเลยชูสามนิ้ว
จะบ้าหรือไง
ไอ้ส้ม
ครับ
ส้มกับออยเต้นกระต่ายกระเต่าหน่อยได้ไหมฮะ
อ่ะฮะ
เล่นเชิญฮะ กระต่ายกระเต่าดักแตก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 
โอ้โห
ดักแตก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 
โอ้โห
ดักแตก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 
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
พอพอพอ
ขอให้สองคนนี้เต้น
ลุงพลเห็นอีสองคนนี้เต้นไหม
ไม่ดีเลย
เต้นไม่ดี
ไม่ดีเลย
ลุงพลเต้นหน่อย
สู้ลุงพลไม่ได้หรอก
กระต่ายกระเต่าให้ลุงพลหน่อย
ว้า
ส้มเต้นกับลุงพลหน่อย กระต่ายกระเต่าดักแตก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 โอ้ยเหี้ย จะถึงหน้าน้องเขาอยู่แล้ว
เอ๊ะ
วันนี้
อ่า
ฝากซิงเกิลลุงพลไว้หน่อย
ครับ
มีซิงเกิลเพลงไหม
แหมไม่กูคิดตอนนี้เลยเหรอ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะอัลบั้มดังๆของเขา
ครับ
เก็บมะนาวใต้ต้นมะม่วง ฝากหน่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดสามซิงเกิล
จัดให้เลยดีกว่า
ซิงเกิลที่หนึ่ง
จิ๋มจ๋าพี่ลาก่อน
ว้าวผลงานเพลงน่าฟัง
อ่ะฮะ
ซิงเกิลที่สอง
สไลด์หนอนที่ดอนเมือง
นี่ แม่แขกแค่ยิ้มยิ้ม
เออ
ซิงเกิลที่สาม
จับไปเขื่องไปฟาดหนมไปนี่แหละกูไอ้
โอ้โหเฮีย
อ่ะฮะ
แขกเงียบทั้งงานเลยวะ
ไม่เป็นไรอย่าท้อเล่นไปเรื่อย
วันนี้ขอให้ลุงพลนะฮะหอมหอมแก้มป้าแตนหน่อยป้าแตนนั่งคุกเข่าหน่อย
ครับๆได้เลย
คุกเข่าคุกเข่าหน่อย
แสดงความรักของเราป้าแตนจ๋า
ลุงพลคุกเข่าหน่อย เซอร์ไพรส์ลุงพลหลับตาหลับตาแล้วหอมแก้มป้าแตน slow ไว้ slow ไว้ลุงพล เอา เอา
ไว้